คอคาร์บอน คอดำ ล้างไม่ออก อันตราย สัญญาณเตือนว่าร่างกายภายในของคุณกำลังย่ำแย่มากๆ คอคาร์บอนไม่ใช่ขี้ไคลนะครับ หรือในทางการแพทย์เรียกว่า Acanthosis Nigricans ซึ่งเป็นลักษณะของผิวหนังที่เป็นรอยดำๆ คล้ำๆ และหนาๆ คล้ายกำมะหยี่ ซึ่งพบบ่อยตามรอยพับของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอกคอ ซอกรักแร้นะครับ ซอกขาหนีบ หรือตามข้อพับต่างๆของร่างกาย ซึ่งรอยเนี่ยจะเป็นรอยดำๆสกปรกเหมือนคราบขี้ไคลนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขัดจริงๆ หรือเอาฟองน้ำมาขัดก็จะขัดไม่ออก ล้างสบู่ก็ไม่ออก ซึ่งคอคาร์บอนนี่แหละไม่ใช่ปัญหาเฉพาะเรื่องความสวยงามที่เป็นคราบขี้ไคลอายเพื่อน แต่ยังบ่งบอกถึงปัญหาของสุขภาพภายในที่กำลังย่ำแย่ด้วย ซึ่งสาเหตุหลักๆของคอคาร์บอนเนี่ยครับ ข้อที่ 1 เกิดจากภาวะของการดื้ออินซูลิน หรือภาวะโรคอ้วนน้ำหนักเกินนั่นเอง ซึ่งในข้อนี้พบบ่อยมากที่สุด ข้อที่ 2 ความผิดปกติของฮอร์โมน อย่างเช่นโรคภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือ PCOS หรือโรคของภาวะผิดปกติของฮอร์โมนไทรอยด์ก็เกิดอาการนี้ได้เช่นกัน ข้อที่ 3 จากยาบางชนิด อย่างเช่นกลุ่มยาสเตียรอยด์หรือว่ายาคุมกำเนิด ข้อที่ 4 สาเหตุจากมะเร็งก็เป็นได้เช่นกัน แต่ว่าพบเจอน้อยมากๆ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับมะเร็งในกระเพาะอาหารหรือว่ามะเร็งตับ ส่วนวิธีการรักษานะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือการรักษาแบบปลายเหตุก็คือรักษาเฉพาะที่เป็นรอยดำๆที่เราเห็นจากภายนอก อย่างเช่นการทาครีมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครีมเทรทิโนอินนะครับ ครีมยูเรีย 20% แบบเข้มข้นสูง หรือว่าจะเป็นครีมกรด salicylic acid ซึ่งครีมเหล่านี้นะครับก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวของเรานะครับที่เป็นรอยคล้ำรอยดำเนี่ยออกไป ก็จะได้ผลดีใน 1-2 อาทิตย์ รอยคล้ำรอยดำก็จะเริ่มดีขึ้น เมื่อทาต่อเนื่องนะครับก็จะค่อยๆจางหายไปนะครับ แต่ว่าสักพักนะครับรอยดำรอยคล้ำรอยดำก็จะกลับมาเป็นอีกนะครับถ้าเราไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ หรือนอกจากการทาครีมแล้วก็จะมีวิธีการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำเลเซอร์ ซึ่งก็จะอยู่นานหน่อยประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี และการลอกผิวอื่นๆ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นแบบชั่วคราว แล้วก็รอยคล้ำรอยดำก็จะเกิดขึ้นอีกถ้าเราไม่รักษาที่ต้นเหตุหรือจากภายในนะครับ การรักษาแบบที่ 2 ก็คือการรักษาแบบต้นเหตุหรือจากภายใน หรือจาก root cause ของมันตรงๆ นั่นก็คือความอ้วนน้ำหนักเกิน หรือดื้ออินซูลิน โดยจะใช้วิธีการไหนก็ได้เพื่อให้น้ำหนักตัวของเราลดลง ภาวะการดื้ออินซูลินต่างๆ ก็จะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต การคุมอาหาร การกินต่างๆ การทำ IF การออกกำลังกาย เมื่อเราหายจากภาวะโรคอ้วนดื้ออินซูลินแล้ว มีงานวิจัยพบว่าเมื่อน้ำหนักตัวเราเริ่มลดลง อาการรอยคล้ำรอยดำรอยคอคาร์บอนต่างๆ ก็จะดีขึ้น และเมื่อลดน้ำหนักถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายอยู่ในภาวะสมดุล การดื้ออินซูลินน้อยมากๆแล้ว อาการคอคาร์บอน รอยคล้ำรอยดำตามข้อพับต่างๆ ก็จะดีขึ้นและหายไปในที่สุด ยกเว้นว่าเราจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมก็จะทำให้รอยกลับมาได้เช่นกัน และเพื่อนๆล่ะครับ ใครมีคอคาร์บอน หรือเพื่อนๆมีคอคาร์บอนกันบ้าง แล้วรักษาวิธีไหนหายกันบ้าง ก็เม้นต์มาบอกหมอหน่อย ดร. Pow สุขภาพดีได้ง่ายนิดเดียว